สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ศักดาชัยชนะฟาร์มขอนแก่นทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมีข่าวดีนะครับ มาบอกให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับได้ทราบนะครับ พี่ท่านใดนะครับที่กำลังมองหาแม่ไก่นะครับ ที่จะนำเข้าไปพัฒนาสายพันธุ์ หรือจะนำเข้าไปต่อยอดสายพันธุ์พันธุกรรมนะครับ ตอนนี้ผมจัดโปรให้นะครับ สาเหตุและเหตุผลนะครับทำไมผมถึงต้องจัดโปรนะครับ หนึ่งนะครับ ตอนนี้แม่พันธุ์หลักนะครับ ที่ผมนำเข้ามาเองนะครับ เยอะนะครับ เยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็ที่ผมไล่ก็ประมาณเกือบยี่สิบตัวนะครับ ไหนจะมาเก็บ เป็นลูกสาวไว้อีกนะครับ ก็มันค่อนข้างจะเยอะนะครับ และ ผมจะเก็บไว้แค่ห้าสายพันธุ์นะครับ ที่ พอเอ่ยชื่อแล้ว เอฟ ซี ทุกท่านต้องทราบนะครับ ต้องเป็นที่รู้จักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ที่ผมจะเก็บไว้นะครับ จะเป็นปอวุฒิ หมานคร สจเซม น้องพลอยฟาร์ม แล้วก็ บิ๊กกัปนะครับ ที่เหลือนะครับ ไม่ว่าแม่ไหนที่ผมนำเข้ามา ผมก็พร้อมเปิดนะครับ ให้ เอฟ ซี นะครับนำไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ อย่างเช่นแม่พี่บอยนะครับ เกษดานะครับ ตัวนี้เป็นไก่ที่จ่ายลูกมีผลงานนะครับ ทำไมผมถึงไม่เก็บไว้นะครับหนึ่งนะครับ บางทีนะครับ เอฟ ซี นะครับ พอเอ่ยชื่อบอกว่าพี่บอยเกษดานะครับ บางบางท่านไม่ทราบนะครับ ว่าเป็นสายไหนนะครับ แต่ถ้าเอ่ยชื่อเป็นเป็นมหานครบิ๊กกัปส่วนมาก เอฟ ซี นะครับ จะรู้จักนะครับ และแม่ไก่นะครับ ที่ผมเพาะและพัฒนาขึ้นมาเองครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับ ลูกเยียขาวบวกแม่ดำน้องพลอยนะครับ ที่แรกผมว่าจะไม่เปิดนะครับ ตอนนี้ ผมเปิดทุกตัวนะครับ แต่ ไม่เปิดเฉพาะแม่พันธุ์หลักนะครับ ก็ให้ เอฟ ซี ทำความเข้าใจนะครับ ไม่เปิดเฉพาะแม่พันธุ์หลักนะครับ ที่เหลือ เปิดหมดนะครับ ท่านใดนะครับ สนใจนะครับ สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ใครไวใครได้นะครับ ตอนนี้ ไก่ทุกตัว ผม ท่านใดที่อยากขอดูนะครับ ผมจะจะจับถ่ายรูปให้ชมนะครับ ทุกตัวนะครับ ใครอยากได้สายไหนก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ เพราะว่าไก่ผมตอนนี้ตัวเมียค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะเกินก็ดูแลไม่ไหวนะครับ ก็เลยต้องตัดใจนะครับ ยอมปล่อยให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับนำไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ไม่ใช่ นำของไม่ดีมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกยอดเพชรผมก็เปิดนะครับ ตอนนี้จัดโปรให้หมดนะครับ ตอนนี้ แบบนี้ครับลูกยอดเพชรนะครับ เปิดนะครับ เปิดทุกตัวนะครับ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาแม่ไก่นะครับ จะ นำเข้าไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ เฉพาะแค่แม่ไก่ที่ผมนำเข้ามาตอนนี้ที่ไล่ๆดูนะครับ ก็ประมาณเกือบยี่สิบแม่นะครับ ถ้าจะมาเก็บ ลูกสาวอีกนะครับ โอ้ไม่ไหวนะครับผม เยอะจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงทั้งสอง ช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องศักดาชัยชนะฟาร์มขอนแก่นครับ หรือจะเป็นช่อง ชนบทฟาร์มไก่ชนนะครับ แต่นี้พี่คิดดูนะครับ แม่ไก่หลักสมมติผมมียี่สิบแม่ครับ ถ้าผมจะเก็บ ลูกสาวอีกนะครับ โอ้โห ก็เป็นอีกสี่สิบแม่ครับ มาไม่ไหวนะครับ นี่ครับ ถ้าใครสนใจก็ ทักมาสอบถามได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝาก subscribe แล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ